หนึ่งต้องไปขับเรือเองเลย มาไม้หายนะข้างหนึ่งผมจะกดไอ้รีโมทแอร์ผมไม่ได้ยินเลย
ปีหน้าเราก็เที่ยวกันอีก ถ้าใครปีหน้าถ้าลงเรือไม่ไหวก็ปีหน้าเราจะไม่เอาเรือ เพราะว่าบางคนของเราส่วนใหญ่อยู่แต่บนโคกเนาะ เดี๋ยวจะเอาทาง เอาทาง ผู้สูงอายุ
I don't need to hang my stocking there upon the fireplace.
เดี๋ยวค่อยกินข้าว
นักร้องเรือ
ไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วง
บอกคนนี้เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลย เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลย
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 ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายมือเหนียวอีก ไม่พอใจไม่พอใจ
ต่อยจะติ้งให้ดู
สวยบอกมื
เรามีเวลาอยู่ฮะ อ๋อไม่เป็นไรเอาไอ้ต้นนี้ดีกว่าตกปลาที่ไหนก็ได้ หาเล่นยากที่บ้านเรา
เลือดไหลเชี่ยวนะฮะเสื้อไม่ได้ใส่ ล้างตัวหน่อยล้างตัวหน่อยอึ๊บ นี่ ได้ทางนี้ก็มีอยู่
Singing my life with his words. These words killing me softly.